คนมาพร้อมกันเลยครับ
ดูจากสีหน้าเชฟเคนแล้วดูจะหนักอกหนักใจเลยทีเดียวไม่รู้ว่าผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ขออนุญาตขออนุญาตชิมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าชิมอย่างนี้คุณยกหม้อเลย
ชิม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 เฉยๆเมื่อกี้ชิมน้ำไปแล้วจะไม่ชิมเนื้อ
มีหน้าถึงได้ผอม
แล้วแก
รักเลยอ่ะ
พ่อครัวแม่ครัวตัวท็อปต่างลงประลองในศึกชิงชัยรังสรรค์อาหารหลากหลายวัตถุดิบมากมายเชิญมาชิมกันเปิดครัวจุดไฟตั้งเตารสชาติสุดว้าวอร่อยปังๆเพื่อชิงเมนูสุดดังในแมตช์แข่งขันศึกเชฟสถานทอง
และเมนูแรกที่ทั้งสองทีมได้รังสรรค์ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมยังทำเวลาได้ดีกันอีกด้วยโดยทางฝั่งทีมสีน้ำเงินป้าจิ๋วและป้าโตได้ลงมือปรุงเมนูพะเนงปลาม้าความพิเศษก็คือเขามีสูตรลับที่มีรสชาติแบบพื้นถิ่นที่เด็ดไม้ตายก็คือการเลือกใช้ปลาสดๆชิ้นใหญ่ๆในการปรุงเพื่อให้ได้รสชาติความหวานของเนื้อปลาม้าเวลาจัดจานเนื้อปลาจะไม่แตกทำให้หน้าตามีความสวยงามและออกมาดูดีอีกด้วย ส่วนทางฝั่งทีมสีแดงพี่นัทและพี่บุญนำได้ลงมือปรุงเมนูปลาม้าต้มเต้าเจี้ยวนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูสูตรโบราณตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าหนักเครื่องสมุนไพรทั้งขิงพริกไทยที่ตำลงไปผสมกับเต้าเจี้ยวทำให้รสชาติเข้มข้นร้อนแรงหอมเครื่องเทศและเนื้อปลาม้าก็สุกกำลังพอดีถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
สองเมนูพร้อมไหมครับ
พร้อม
ตอนนี้เชิญครับ
ต้องบอกแม่ๆก่อนนะว่าวันนี้หนูมากินอย่างเดียวนะแม่นะ
มาชิม
มาชิมอย่างเดียว
มาช่วยกันชิม
อยากจะ present อยากจะบอกอะไรได้เลยครับ
ไหมครับ
ถ้าเกิดชิมนะคะอาจารย์อันนี้จะมีรสเผ็ดนิดนึงของพริกไทย
ครับผม
เวลาทานจะจี๊ดจ๊าดนิดนึงอย่าสะดุ้งนะคะ
ขออนุญาตนะครับคุณมาพร้อมกันเลยครับ
ดูจากสีหน้าเชฟเคนแล้วดูจะหนักอกหนักใจเลยทีเดียวไม่รู้ว่าผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ขออนุญาตขออนุญาตชิมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าชิมอย่างนี้คุณยกหม้อเลย
ชิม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 เฉยๆเมื่อกี้ชิมน้ำไปแล้วจะไม่ชิมเนื้อ
มีหน้าถึงได้ผอม
แล้วแก
รักเลยอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมอันต่อไปเลยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับเชฟครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ
เดี๋ยวนะแม่เขาเอาอะไรมาด้วยล่ะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อันนั้นแน่
ป้าจิ๋วป้าโตได้แอบซ่อนเคล็ดลับที่เด็ดเพิ่มเติมไว้ในเมนูนี้อีกด้วยครับ
ทำไมต้องโรยถั่วก่อนด้วยครับ
ที่แรกก็โรยมั่งแล้วค่ะที่ว่าเราจะมาทานเนี่ยเราต้องโรยอีกหน่อยหนึ่งเคล็ดลับก็คือว่ามันต้องมีว่าออกหวานนิดนึงน้ำหน้าเค็มเผ็ดหน่อยมันสี่ประการ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตถอดเฟสชิลนะครับ
ครับผม
นะครับ
ในเมนูนี้นะครับคุณผู้ชมมีผลกับทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟชิมไปแล้วรู้สึกว่าเชฟจะยิ้มพริ้มพราวซะเหลือเกินครับมันเป็นยังไงเหรอฮะเชฟ
คือระหว่างสองเมนูเนี่ยนะครับส่วนตัวผมก็ชอบฝั่งสีแดงเนื้อปลาเขากำลังดีนะครับแล้วการทำน้ำกงน้ำแกงนะครับก็ใช้ได้แต่ นิดหนึ่งก็คือเหมือนจะถึงแต่ไม่สุดเหมือนจะไปแต่ไม่สุดส่วนฝั่งนี้นะครับสุดนะครับแต่เกินไปนิดนึงในส่วนของปลาสูสีดูดีอ่ะผมสำหรับผมอ่ะฝั่งนู้นก็ดีฝั่งนี้ก็สุดยอดอ่ะ
อาจารย์ขายังไงคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละแต่ละเมนูเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะในอย่างอันนี้ค่ะที่เป็นต้มประเภทต้มอะค่ะก็คือว่ารสชาติมันก็ต้องแบบซอฟลงไปไม่เหมือนประเภทแกงเนาะแบบนี้และทีเนี้ยค่ะก็รสชาติจริงๆรสชาติดีทั้งคู่แต่ว่าจะไปแบบสูสีกันในเรื่องของแบบปลาที่ทำอ่าเนื้อสัมผัสที่ได้อย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ความเข้มข้นความกลมกล่อมความชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่เฉพาะบุคคลเนาะ
หนึ่งคนทำร้อยล้านคนชิม
ใช่
ศึกเชฟสถานทุ่ง